หนึ่งรุ่นนะครับที่เราภูมิใจเสนอที่บอกว่า feeling อ่ะโคตรดีดีมากๆทิ้งรถให้เราเลยวันหนึ่งเพื่อหาค่าที่ดีที่สุดที่ลูกค้าต้องการลูกค้าให้โจทย์มาเลยครับขับเร็วอย่างนี้ขับช้าอย่างนี้ขับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับแล้วก็ความสูงเนี่ยขอสูงกว่าตัว performance ไว้นิดนึงซึ่งโช้คที่เวลาเราออกมาเนี่ย Profender เนี่ยครับเขาจะเซตมาเนี่ยสำหรับโมเดล Y เป็นหลักพอเป็นโมเดล 3 นะครับค่า preload ค่าบีบสปริงก็จะไม่ใช่เหมือนโมเดล Y นะครับระยะเกลียวต่างๆนะครับความสูง stroke โช้คหลังจะไม่ใช่ของโมเดล Y ทั้งหมดเลยนะครับ ต้องเป็นค่าเฉพาะของโมเดล 3 แล้วเราก็หาจุดที่ดีที่สุดเพื่อความลงตัวของลูกค้านะครับพี่แมนก็ขอเวลาในการรังสรรค์โช้คชุดนี้ให้เค้นประสิทธิภาพดีที่สุด แล้วก็เดี๋ยวเราไปลอง test รถ ลองทั้งลูกระนาด ลองทั้งถนนนะครับ ถนนขรุขระเป็นยังไง การเก็บรอยต่อเป็นยังไง เดี๋ยวพี่แมนจัดการให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป ให้คนมาลองนั่งเนี่ยถ้าไม่บอกนี่คือโช้คอะไรนะ ต้องนึกว่าเป็นโช้คแบบระดับแสนอะเพราะ feeling แม่งโคตรเนียนนะครับโมเดล 3 เนี่ยเราก็หาค่าการปรับหาสูตรการปรับต้องการให้เราแบบเซตให้แบบ 1 2 3 4 อย่างเงี้ยเราก็มาทำการบ้านเลยดูค่าจากแคตตาล็อกหาค่าที่ดีที่สุด แล้วก็มาปรับเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับไม่เยอะเขียนจากตารางที่เขาให้มาไม่เยอะนะครับแต่ผลที่ได้อะพี่แมนบอกเลยแม่งโคตรดีแม่งสุดจริงตัวนี้โช้คระดับ 40,000 กว่าบาทแต่ให้ feeling ได้ขนาดนี้ครับรองรับสมรรถนะรถตัว Per เนี่ยผมบอกเลยอยากให้มาลองจริงอ่ะเพราะว่าเราลองในโมเดล Y เยอะมากนะเราก็ happy นะพอมาเจอในโมเดล 3 เนี่ย รถมันก็วิ่งดีอยู่แล้วนะใน performance แล้วมันจะทำไงให้มันวิ่งได้ดีขึ้นอีกอย่างเงี้ย ก็เป็นโจทย์ค่อนข้างจะยากตัวนี้นะในการปรับเซตแต่หลังที่เราเสียเวลาไปประมาณเกือบเกือบค่อนๆวันอะสิ่งที่ได้ดูดิที่ลูกระนาดโอ้โห แล้วตอนที่ใช้ความเร็วก็โอเคดีมากเลยครับ Profender Fit Z ใน Tesla Model 3 Performance นะครับที่เรา test ประจำเนี่ยเวลาเราขึ้นประมาณ 30 บวกลบเนี่ยมันขับไม่ได้อย่างเงี้ยครับโจทย์ก็คือต้องนุ่มด้วยต้องขับสบายด้วย แล้วต้อง control รถได้ดีด้วยดูดิเราขึ้นแบบโหลื่นๆเลยแล้วพอตอนใช้ความเร็วนะรถก็นิ่งจัดเนี่ยดูดิ โอ้โห เป็นไงนิกบอกเพื่อนๆสิเฮ้ยแม่งไม่น่าเชื่อ
เฮียเมื่อกี้ที่ผ่านมานั่นลูกระนาดอะฮะ
นั่นลูกระนาดครับลูกระนาดใน
ไม่รู้เรื่องเลยนะ
หมู่บ้านนะลูกระนาดในหมู่บ้านแบบสูงๆนะ
เมื่อกี้ผมไม่รู้เรื่องเลย
คือแบบเฮ้ย แม่งทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีใส่ไปแล้วอ่ะแต่ลูกค้าไม่ได้ feedback กลับมาเนี่ยแต่คันนี้เขามีโจทย์อ่ะลองดูถนนขรุขระเนี่ยลองลูดไปดูเนี่ยถนนเสียๆเนี่ย โอ้โห
สะเทือน
คือมันสะเทือนน้อยมันสะเทือนแต่มันน้อยมากอ่ะมันน้อยกว่าของเดิมอีกคือลูกระนาดนี่ดีกว่าเดิมแบบ 30-40% แน่นอนนะความหนืดที่เราเซตเอาไว้ตอนนี้นะ preload เราปรับแต่งมาประมาณคันนี้ประมาณสัก3รอบโดยอ้างอิงจากค่าของโรงงานอันนี้ confirm เลยถ้าใครไม่เชื่อใส่แล้วไม่ดีจริงคืนเงินดีกว่าไอ้นี้การันตีได้เลยโมเดล 3 นานๆพี่แมนจะได้เจอแบบเจอรถที่แบบ High Performance แล้วก็ที่ทำออกมาแล้วมันตอบโจทย์ cover คันนี้นะครับก็เซตความสูงให้มันใกล้เคียงกับ standard นะครับก็คือรู้สึกคันนี้จะสูงกว่าเดิมประมาณแค่ 5 มิลเพราะตัวนี้มันเป็นรุ่น Per มันจะเตี้ยอยู่แล้วนะครับลูกค้าเนี่ยไม่อยากได้เตี้ยเราก็เลยเซตค่าสูงกว่าเดิมไว้นิดนึงวัดที่ขอบล้อถึงซุ้มนะครับก็ 66 เซนติเมตรนะครับ preload stroke อันนี้เป็นสูตรของทางร้านก็ความสูงก็จะประมาณนี้นะ คันนี้พี่แมนปรับสูงกว่ารุ่น Pro ไปประมาณ 5มิลลิเมตรแต่ทีเนี้ยค่าที่มันเป๊ะเดี๋ยวต้องให้ลูกค้า run-in นะครับสัก100โลอ่ะเดี๋ยวจะได้เจอค่าที่แท้แต่วัดตอนใส่ตอนไป test แล้วกลับไปวัดอีกทีหนึ่งเทียบกับ Performance เนี่ยสูงกว่า Pro 5 มิลนะครับแต่ก็จะเตี้ยกว่ารุ่น Long Range ประมาณ 15 มิล Profender นะครับโช้คระดับโลกและตอนนี้นะครับกับงานติดตั้งเค้นประสิทธิภาพของโช้คออกมาให้ได้เยอะที่สุดที่ KC Racing ราคาพิเศษสำหรับสมาชิกทุกท่านแวะมาได้เลยครับ KC Racing ไม่ทำให้ผิดหวังครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Sun don't shine in the place I've been. So why you keep acting like I don't exist? Yeah, feel like I'm ready to die, but I can't commit. So I ask myself, when will I learn? I set myself on fire to feel the burn. I'm scared that I'm never gonna be repaired. Put me.